รอบนี้ผมต้องตามหาเฟรดดี้เซ็งมากเลย อ่าสวัสดีเพื่อน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม karosppm และวันนี้เรามาอยู่กันใน สาม เกม เดี๋ยวก่อนเกมเริ่มแล้วเหรอ สามเกมฟรีฮะและเกมแรกในวันนี้ก็คืออ่า Five Nights of เกิดอะไรอ้าวตกใจไอ้เหี้ยกูยังพูด กูยังพูดเปิดคลิปไม่จบเลยเอาล่ะต่อจากเมื่อกี้เกมนี้คือ Five Nights of Nico อะไรสักอย่างอะโวคาโดแหละ เกมนี้น่าจะเป็นเกมเกี่ยวกับคนที่ทำ mukbang ใช่ไหมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดผมเคยเห็นหน้าคนนี้อยู่ตอนสองสามปีที่แล้ว เอ่อ <laughs> โคตรน่าเกรงขามเลยอะด้วย สนใจชีสเบอร์เกอร์ที่อยู่ในตู้เย็นกูแม็กซื้อมาเหลือเต็มเลยเมื่อวาน เดี๋ยวอ้อยกิน ขอแค่ปล่อยกูไปเถอะนะ เนื้อกูไม่อร่อยหรอกคาว เปรี้ยวเค็ม โอ้กล้องหาย โอเค ค่อยชั่วหน่อยนายอยู่ตรงนั้นอยู่ฮะนายทำทีโพสหน้าเกรงขามอยู่ตรงนั้น <laughs> เพลเอาเกมอะไรมาให้พี่เล่นวะเนี่ย <laughs> กูขอเกมมาห้าไปก็ได้ แล้วนั่นผิวที่พายเหรอเออแต่คนอื่นไม่น่าจะมีปัญหาฮะ น่าจะมีปัญหาอยู่คนเดียวก็คือเสื้อแดงๆนั่นแหละ คนอื่นไม่น่าจะกล้ากินผมหรอกฮะ มีอยู่คนเดียวแหละมั้งที่กินผมได้ เฮ้ยเฮ้ยใครมา ใครมา ใครมา
Hello, everybody. My name is Markiplier, and welcome to Five Nights at
มาร์กกับอะไร มาร์ค God damn it เอาล่ะถ้าเกิดทุกคนกำลังสงสัยว่าผมเอาเกมอะไรมาเล่นฮะ โทษนางพลอยฮะ ผมไม่เกี่ยว แล้วเสียงอะไรใครเดินมาอีก มาร์กเหรอ ไอ้เพื่อน <laughs> หล่อดีนะเราอ่ะ ได้โปรดจะกินกู เอาใครเข้ามาในช่องระบายอากาศอีก ไปเถอะ ไปเถอะนะ please ลำบากชีวิตกูละกัน ไปหาของกินที่อื่นแล้วเสียงอะไรนั่น เอาเอานี่ก็ยังไม่ไปอีกหมอกูอยู่นั่นแหละ รู้ว่าหิว สภาพที่เซ็กซี่แต่กินไม่อร่อยหรอกไปที่อื่นเถอะ please แบตจะหมดแล้วอ่า แบตหมด ลาก่อย What the fuck was that? เกมอย่างเกลียดเลย นี่มีอีกภาคหนึ่งด้วยนะเอาล่ะเพราะว่าไปอีกภาคเลยดีกว่าเกมเมื่อกี้น่าจะหมดแล้ว อันนี้คือภาคสองของเกมเมื่อกี้ฮะ แล้วดูแต่ละอันดิ <laughs> มีแต่อันเกี่ยวกาดเกี่ยวกาดเท่านั้นเลยน่ากลัวไม่กล้าเล่นแหละอะไรเล่นตั้งแต่ด่านแรกก็ได้วะไม่ได้ฮะนี่อาจ
Hello, welcome back to another night of your job at Nikocado's.
จะเป็นซีรีส์ยาวก็ได้
Oh, it seems that Nikocado is already in the office. Maybe we can feed him an avocado to make him go away.
Excuse me! I don't believe in salads.
Well, it seems that did not work. Maybe we can try feeding him a cheeseburger. There should be one in the main dining room, next to the show stage.
อืมวับเพื่อนได้โปรด
You follow the instructions.
ถ้าคลิปนี้ออกอย่าก่อดราม่านะ please แค่ชาลีกูก็เหนื่อยแล้วเอาละเอ่อต้องไปทางไหนวะโอ้แต่ทำไมวิ่งไม่ได้เนี่ยกระโดดเอาแล้วกันเร็วกว่าเอาล่ะนี่น่าจะมึนนิดนึงนะครับทุกคนแต่ก็นะเอ็กเปกอะไรไม่ได้มากจากเกมปั่นอย่างนี้หรอกเวรกรรมผมต้องไปหาชีสเบอร์เกอร์ใช่ปะแล้วชีสเบอร์เกอร์อยู่ในไหนวะอ่านี่ไงเอ้ย What the fuck is that?
It seems that Nikocado has left the office.
เอ้า
Now you can sit back in and relax. Do not go outside the office.
I'm
อ่า เพื่อน
hungry.
It also
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเด็ดชีสเบอร์เกอร์
I love cheese. Da-da.
What the fuck is this game? เกมนี้คือเกมอะไรเนี่ยสหายอ่าได้ชีสเบอร์เกอร์แล้วยังหิวอะไรอีกป่ะโอ้ตัวอื่นคงไม่มารังควานผมอะนะ
Stand back!
โอเค โอเคครับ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 อย่าบอกว่านางหิวชีสเบอร์เกอร์อีกเนี่ยอ่ากูกลับเข้ามาในออฟฟิศแล้วเพื่อน มารังควานอะไรกูอีก โอ้โห มันวิ่งเร็วมากน่าเกรงขามน่ากลัวจะจัดเลย ได้โปรดอย่าไล่กูเพื่อน ด้วย speed และความเร็วนั้นกูไม่มีสิทธิ์รอดชีวิตเลยว้าวน่ากลัวจังเลย ตอนนี้ก็มาดูเฟดดี้รอแล้วกัน เออมีแต่ตัวสยองเท่านั้นเลยตรงนี้ฮะ อารมณ์เฟดดี้ก็จะสูดเราเข้าบันท้ายนาง ส่วนตะลิงนั่นก็จะเขมือบเราเหมือนกับตะลุงนี่แหละฮะ แต่ไอหมาข้างซ้ายนี่คืออะไร เอ้ย God damn it เอาไหมอ่า นี่แหละครับ gameplay และกราฟิกของปี สองพันยี่สิบสอง ฮะ สุดยอด นี่แหละคือ peak ของ gaming ฮะ ไม่มีอะไรดีและเพลินกว่านี้อีกแล้วครับผม ผมอยู่ตรงนี้มา ห้า นาทีแล้วเพื่อรอให้มันเปลี่ยนวันเนี่ยเสร็จยัง โอเคหกโมงแล้ว อ่า perfect เอาล่ะ ผมน่าจะไม่ได้เล่นหลายคืนหรอกครับผมแต่ผมก็อยากรู้แฮะว่าแบบไอตัวลิงตัวที่สี่มันทำอะไรได้อะเวรกรรมเอาล่ะ มา
Welcome back to your second night here at Nikocado's.
วันนี้เหมือนจะเป็นหมาแฮะหมาโอ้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 หวัดดีเพื่อน เออ เองหมาที่พูดตามใช่ไหมเนี่ย แล้วทำไมจู่ๆไปติดเชื้อ T-pose มาอีกได้โปรดอย่าทำท่านั้นใส่กูอ้า น่าเก้งขับ โอ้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 ตาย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 โอเค ดีนะไอ้หมามัน
Uneducated, low I Q.
ผ่านไปผ่านมาก็โง่เฉยๆผมต้องตามหาเฟดดี้ใช่ปะคืนเนี่ย เฟดดี้เอ็งอยู่ไหนวะ ไอ้มีสันดานเสียโชว์ตูดให้คนดูดูเนี่ย โอ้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  I'm sorry I'm sorry man I'm sorry man รอบนี้ผมต้องตามหาเฟดดี้เซ็งมากเลย อ่าสวัสดีเพื่อน What the fuck was that? เฟดดี้ What the fuck was that? เกมที่เราต้องหนีการโดนสวาปามจากนิก เกมที่เฟดดี้มาโชว์ตูดให้ดู และเกมที่มีหมามา T-pose ใส่ท่านี่ไม่ Game of the Year แทนที่ Elden Ring กูไม่รู้จะคิดอะไรแล้วอะไรตีห้าแล้วกูใกล้ไปไทยแล้ว yes โอ้ เป็นห้านาทีที่โคตรนานเลยเวรกรรม เอาล่ะ อันสุดท้ายฮะ ลิง โอเค เอาแต่รอบนี้หมา
Alexa, turn off lamp one.
What the fuck was that? คืนนี้จะเล่นยังไงให้รอดวะเนี่ยมันสองตัวเข้ามาในห้อง
At Nikocado's, we are pleased and also surprised that you have survived.
แคบๆ เนี่ย อืม
Um.
โอ้ยเนาะตายอีกแล้ว
Alexa, turn off lamp one.
ตายอีกแล้ว รอบที่สาม
Alexa, turn off lamp one.
อ๋ออันนั้นคือเสียงไอ้ลิงใช่ไหมนั่น
Stay back!
เอาไอ้นี่อีกแล้ว ไปกูไปเถอะ ตายแล้ว
Alexa, turn off lamp
เอาอีกแล้
one.
ว
Lamp.
เอาละเกมต่อไป เช็ควาซาวสกี้ เกมเกรียนอีกแล้วใช่ไหม โอ้ยวันนี้เป็นสามเกมเกรียนแม่มอ่าครับก็นั่นแหละฮะคอนเซปต์ของวันนี้ฮะเปลี่ยนชื่อ สาม เกมฟรีเป็น สาม เกมเกรียนแล้วกันเอาล่ะชื่อมันเป็นเช็คผมค่อนข้างจะ expect อย่างใดอย่างหนึ่งครับผมซึ่ง นั่นก็คือถ้าเกิดไม่เป็นเพลงเกลียนก็เป็นเพลงติดลิขสิทธิ์ Somebody once told me the world is gonna roll me I in the shop to in the shade yeah ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็ขออย่าช่วยเลยแต่ what the fuck ฉันเปลี่ยนไปวะ ทำอยู่ตาเดียววะ โอเค ก็อย่างน้อยมันก็ไม่เปิดเพลงติดลิขสิทธิ์เนาะ โอ้แต่เมื่อกี้วิ่งมาสี่คูณร้อยเลย ถ้าวิ่งมาตรฐานโลกมาก โอ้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 สี่คูณร้อยสี่คูณร้อยวิ่ง วิ่ง no What the fuck is this shit เกมวันนี้คืออะไร โอ้ อันนี้อันนี้อันนี้คือกระดาษใช่ปะยับ lemon key face คุณภาพฮะนี่แหละที่เขาเรียกว่าคอนเทนต์คุณภาพโอ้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 มันอยู่ตรงไหน อะไรแปดแผ่นแปดแผ่น ไม่น่ายากฮะ ถ้าเกิดผม หนีการวิ่งสี่คูณร้อยของมันได้นะเกมวันนี้กาวเหลือเกินทางนี้ที่ไหนเนี่ยผมจำทางไม่ได้นะเขา no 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 โอ้ค่อยยังชั่ว โอเคมาอยู่ข้างๆ no โอเคโอ้ย โอ้น่าสยดอ่ะโอเคได้แผ่นสุดท้ายแล้วแล้วไงต่อเนี่ย ได้แผ่นสุดท้ายแล้วได้แผ่นสุดท้ายแล้วหาทางออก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 อย่ารีบเกินอย่ารีบเกินโอเคตั้งสติแล้วหาทางออก No yes What จบแล้วเหรอ เกมสุดท้ายในวันนี้ครับผมมีชื่อว่า Toilet Room ฮะก็เป็นคล้ายๆกับ Back Room แหละแต่ เป็นส้วมแทนโอเคนะไม่ใช่ห้องโล่งๆฮะแต่เป็นส้วมซึ่งก็เดาไม่ยากฮะนี่ก็เกมเกรียนเหมือนกัน <laughs> วันนี้คืออะไรวะโอเค จุดไฟ อ่า perfect จู่ๆผม noclip เข้ามาอยู่ในส้วมที่ไหนก็ไม่รู้ครับผมและส้วมนี้คือ เป็นส้วมที่สะอาดที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยฮะ อย่างน้อยก็สะอาดกว่าปั๊มแถวบ้านผม อะไรก็ภารกิจของผมก็น่าจะต้องเปิดส้วมหาทางออกแหละผมว่านะ perfect ฮะส้วมแต่ละอันเหมือนกับว่าไม่ได้ใช้มาเป็นปีๆแล้วแมนก็ใช้ แต่ใครก็ตามที่ขี้ใส่ส้วมคือมันดำมากดำปีเลยอะ ดูนี่ดิเออ ตกใจเสียงส้วม เปิดมันทุกห้องฮะเผื่อเจอคนนั่งอึอยู่ ไม่แน่เราอาจจะเจอปีศาจที่มันนั่งคลี่อยู่ก็ได้ครับผม แต่กูต้องเปิดทุกห้องจริงอ่ะ อะไรผมว่าผมเดินสำรวจก่อนดีกว่าก่อนที่จะเริ่มเปิดส้วมฮะทางไหนเป็นทางไหนวะเนี่ยตรงไหนก็มีแต่ส้วม อ่าส้วมนี่มีคราบ เพิร์ฟ อันนั้นเสียงห่านเหรอ ฮัลโหล แถวนี้มีห่านจะครองโลกอยู่เหรอ อ่ะไฮเพื่อน มาทำอะไรในนี้วะเนี่ย อ๋อห่านน่ารักมากขอคุยกับห่านได้ปะ อ๋อฉันไม่ได้เจอผู้คนมานานมากแล้วอืมมีอะไรอยากจะถามเหรอเอ่อที่นี่คือที่ไหนเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่นี่ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องไม่สิ้นสุดที่เต็มไปด้วยส้วม แล้วคุณเป็นใครอ่ะ ก็เหมือนแกแหละฉันเป็นคนที่ติดอยู่ที่นี่อืมคุณติดอยู่ที่นี่นานขนาดไหนแล้ว ไม่รู้เหมือนกันฉันไม่รู้ว่าตอนไหนตอนเช้าตอนไหนตอนค่ำอีกต่อไปแล้วในนี้ แล้วคุณรอดได้ไงวะเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ดีเพื่อนมึงรอดชีวิตในนี้ได้ไงในโซนที่มีแต่ส้วม ที่ในส้วม มี แป๊บผมจะไม่ถามแล้วกันว่ามันกินอะไรฮะแล้วก็น้ำในก๊อกที่นี่หรือว่าถ้าเป็นในเคสที่แย่ที่สุดก็น้ำในส้วม แล้วอาหารก็คือแมลงที่อยู่ในนั้น แต่ว่าอาหารของฉันเจอกุญแจอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่คุณอาจจะใช้มันได้นะ เอาดิรับไป โอเค thank you หลายๆ แหมขอให้มีชีวิตกับห่านให้มีความสุขนะเพื่อนแต่บอกตามตรงอ่ะมึงจะอยู่ข้างล่างนี่กับห่านนี่ยันแบบกลายเป็นผงเลยเหรอ แบบอย่างน้อยห่านถ้าเกิดเองแปลงเขาเรียกว่าอะไรแปลงสายพันธุ์ให้มันได้ห่านก็เป็นคนที่หน้าตาดีมากเลยนะเพื่อนเอาล่ะสู้ๆขอให้พยายามความพยายามที่ทำอยู่เป็นผลสำเร็จแล้วกัน กินแมลงดูดน้ำส้วม perfect ตรงนี้เริ่มแปลกไปแล้วมันต้องมีทางออกแหละถ้าเกิดมันมีโซนแปลกๆอย่างเงี้ย สวัสดีครับ อุ้ย ห่าน โอเป็ดโอเค กดได้ปะ มนุษย์ฟังดีๆส้วมพูดได้ฉันต้องการความช่วยเหลือจากแก ส้วมฉันตัน แล้วมันหายใจยากมาก แกต้องหาที่ดูดส้วมแล้วมาช่วยฉันโอเค หลังจากนั้นฉันจะช่วยแกออกไปจากที่นี่โอเครับทราบแต่ชะตากรรมมึงไม่อนาถไปแล้วเกิดมาเป็นส้วมที่แบบ ส้วมตันเนี่ยแล้วก็คงนึกออกครับว่าส้วมตันมันตันเพราะอะไรอิ้วเพื่อนอะไรเพื่อน ถ้าให้มึงพ้นจากความทรมานนั้นกูจะไปหาของมาที่ดูดส้วมให้แล้วกันไม่แน่เราอาจจะเปิดประตูส้วมไว้เพื่อบอกว่าเราไปทางไหนมาแล้วก็ได้แฮะโอเคเป็นเทคนิคที่ ผมว่าน่าจะ work อยู่โอเคแต่แต่ส้วมมันก็เปิดอยู่แล้วทั้งหมดเลยนี่หว่าบางโซน What the fuck is that? เพื่อนส้วมกูเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อย่าไปเห็นหน้ามันหรอกแต่กูกลัวไว้ก่อน ส้วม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 ช่วยกูด้วยส้วมช่วยกูด้วยส้วม ตัวอะไร No!
กูโดนส้วมแดกเคยได้ยินแต่ดูดส้วมแต่ตอนนี้กูโดนส้วมดูดอ่าล่ะโลกที่ผมอยู่เริ่มมืดแล้วฮะผมมองเริ่มไม่เห็นอะไรแล้วและทุกคนก็น่าจะเริ่มมองไม่เห็นผมแล้วฉะนั้นต้องรีบเอาให้จบครับผมทางไหนเป็นทางไหนวะเนี่ยมันมืดสนิทเลยอ่ะ เออเวรกรรมเราแค่ต้องวิ่งตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมวิ่งตรงโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ถ้าวิ่งตรงไม่น่ารอดทางนี้ทางนี้ทางนี้มึงจะทำให้มันงงทำไมวะเนี่ยเกมมืดไม่พอ แบบวิ่งยากอีก ซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายไว้ซ้ายปลอดภัยที่สุด โอ้ไรเวรจะไปเลิกไล่สักทีโอ้ทางทางกูต้องไปทางไหนโอดมืดเลยเวรกรรมมืดชิกไหเลยไม่ว่าใครก็ตามที่ทำเกมนี่นะมึงปรับความสว่างไปไหมเพื่อนไม่มีเกมเมอร์ที่ไหนเขาปรับความสว่างหรอกเชื่อกู ทางนี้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 โอ้ส้วมเต็มไปหมดส้วมส้วมส้วมอ่าเจอแล้วจะทางไปต่อแล้ว โอเคไปไหนต่อล่ะทีนี้ โอ้ยตายตายตายท่อท่อท่อ โอเคมันเงียบไปแล้ว แต่ผมว่ามันก็น่าจะยังตามอยู่แหละ โอ้อ่าเจอแล้วที่ดูดส้วมโอเค perfect ฮะเดี๋ยวหลบมาในนี้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปเจอไอ้ส้วมนั่น โอ้โหมึงอย่าอุตส่าห์ตามมาเถอะ ได้โปรดปล่อยกูไปเถอะมึงไม่ต้องหิวขี้กูขนาดนั้นก็ได้เพื่อน โอ้โหข้างหลังเลยข้างหลังเลย ทำไมมันไกลแท้ทำไมทางออกมันไกลแท้ โอ้ โอเค โอ้ค่อยยังชั่ว ลัฟ ผมจะหาไอ้ส้วมนั่นเจอไหมเนี่ยเออ โอเคเจออยู่ข้างบนมันเลยอ๋อ อ่ะดูดส้วมให้มัน คุบ คุบ บีบเป็ดด้วย ปล่อยกูไปจากที่นี่เถอะถ้าเกิดดูดส้วมไม่เสร็จแล้วนะเพื่อน ขอบใจมาก แกช่วยชีวิตฉัน แล้วตามที่สัญญาฉันจะช่วยแกออกไปจากที่นี่ เอาล่ะทีนี้เพื่อนยาก เพื่อนฉันจะพาแกไปยังทางออก อย่ากลัว เขาไม่ทำร้ายแกหรอก อ่าเพื่อนเองเป็นโถไม่ใช่สิท่อ ท่อท่อท่อระบายน้ำเหรอ มันสูดผมเข้าไปทางออก ครับแต่อย่างน้อยผมก็ออกจากไอ้ toilet room นี่ได้ฮะ ไม่เหมือน backroom ธรรมดาโง่ๆที่ต้องเขียนโค้ดต้องอะไร โอ้ ดูเป็นทางออก indeed แล้วต้องไปทางไหนอะไรยังไงวะเนี่ย ไอ้นั่นก็ไม่บอกเลยเนาะว่าต้องเดินไปตรงไหน เพราะว่าน่าจะต้องขึ้นไปข้างบนแหละ มันมีท่อให้เดินอยู่เนี่ย เอาล่ะ ลอง โอเคไม่ได้ ฮัลโหล เช้านี้มีปลาหรือว่าอะไรที่ ยังสะอาดอยู่หรือเปล่า เพราะท้องกูเริ่มหิวแล้ว ขอบอกตามตรงกูไม่กินอะไรทุกอย่างที่ลอยขึ้นมาจากน้ำนี่แน่นอน โอ้ ไฮ ฝักบัวเหรอ สวัสดีมนุษย์ฉันคือฝักบัว หวังว่าฉันไม่ทำให้แกกลัวนะ ฉันรู้ว่าแกอยากจะกลับบ้าน มีคนใช้ชีวิตอยู่นี่มาเป็นปีๆแล้ว แต่แกหาฉันเจอในวันแรก แกมีคำถามเยอะมาก ยับ แต่ฉันไม่สามารถตอบได้ เออ แกคือคนเดียวที่ออกไปจากที่นี้ได้และคนแรก ยินดีด้วย ไม่ต้องห่วง ฉันจะส่งแกออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แล้วแกจะรู้สึกเหมือนกับนี่เป็นแค่ฝันร้าย อ๋อวิธีมันส่งผมกลับบ้านก็คือให้ผมอาบน้ำแค่นั้นเหรอ แบบถ้างั้นก็ perfect เลยฮะ ป้าอยากอาบน้ำมานานแล้ว อ่า ทำไมไม่ warp สักที อ๋อหรือว่าระดับน้ำมันสูงขึ้น ใช่ใช่ใช่ระดับน้ำเริ่มสูงขึ้น มันพยายามจะทำให้ผมจมน้ำตาย วิธีจะส่งกูกลับบ้านคือทำกูจมน้ำส้วมตายแล้วเพื่อน อีหอยหลอด แล้วโปด เอาฝักบัวแล้วขยี้กูไปก็ได้ กูไม่อยากตายในส้วม โอ้ โอเค สรุปผมเอ่อหลับในอ่างตัวเอง ไม่ใช่หลับแฮะ มันคือเรื่องจริง ผมหลุดเข้าไปในส้วมตัวเองครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ <laughs> เทียบกับสองเกมแรก สองเกมแรกกูงงมากเลยเกิดอะไรขึ้น แต่เกมนี้ยังพอมีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบให้ดูครับผม โอเค นั่นก็เป็นทั้งหมดของ สาม เกมฟรีในวันนี้แหละครับ ผมต้องประทานโทษด้วยที่คลิปวันนี้แปลกถึงแปลกมากเลยฮะ แต่ถ้าเกิดจะโทษใคร โทษพลอยฮะ ผมขอเกมเก่าๆนางไป และนางหามาได้ สาม เกมเลย ถือว่าประสบความสำเร็จก็ได้